รอปล่อยกันอีกคันครับกับ Honda Jazz ลูกรักมีเจ้าของแล้วอันนี้รอคุณลูกค้ามารับรถกันอยู่ได้เป็น Jazz GK ตัวท็อป RS ไปขับเลย เคสคุณลูกค้าเป็นพนักงานประจำอายุงานแค่ 6 เดือนก็ออกได้ แล้วก็มีเครดิตการผ่อนมา ตรงนี้คุณลูกค้าเคยติดล่าช้าแต่ไม่เกิน 90 วันกลับไปส่งดีส่งตรงเกินปี ตรงนี้ทำให้ออกได้แบบชิวๆเลย และที่สำคัญมาจากไลฟ์สด TikTok ของเรา ตรงนี้ได้ในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 ตัวนี้ปกติ 489,000 ก็ได้ไปแค่ 439,000 เหมือนได้วางดาวช่วยไปแล้วผ่อนกันชิวๆเลยสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศการปล่อยรถกันต่อเลยครับ โอ้ยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลูกค้าแจ๊สกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ ตอนนี้มาได้รถกันแล้ว การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
บริการดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามาตรงนี้แล้ว ก็มีพี่ๆบริการอยู่ข้างหน้าเลย มาถึงตรงนี้ให้เช็ครถก่อน ก่อนที่จะรับรถค่ะ
นี่ให้เช็ครถก่อนนะ ถ้าไม่พอใจไม่รับเลยนะนี่
ใช่
<laughs> อันนี้ผมขอสอบถามเพิ่มเติมอีกตรงนึงก็คืออะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจมาออกกับทางร้านเราครับ
น่ารัก ก็เหมือนแฟนเป็นคนตัดสินใจว่าที่นี่ดีอะค่ะ มันรถสวยแล้วก็ ปีน้อยแล้วก็ไมล์น้อย แล้วก็ตั้งใจมาที่นี่เลย อยู่ไกล
อันนี้เห็นมาจากช่องทางไหนครับ
อ๋อ TikTok ค่ะ
ดูจาก TikTok มาเป็นไลฟ์สดใช่ไหมครับ
เอาไม่ อันนี้เป็นแฟนเป็นคนตัดสินใจเลย เพราะว่าเขาจะดูรถเป็นว่ารถดีไม่ดี
ได้เลยครับขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้ใจมาออกกับทางเราก็เอารถไปใช้กันอย่างปลอดภัยนะครับพาเงินเข้าบ้านแล้วร่ำรวยๆกันขอบคุณมากครับที่มาออกกับทาง
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
starcar ครับ สวัสดีครับ